หลายๆคนนะครับกำลังเผชิญกับปัญหานอนหลับไม่เต็มอิ่ม เครียดง่าย ตื่นมาไม่สดชื่น สารสกัด ซี บี ดี นะครับกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกว่ามีคุณสมบัติช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด และทำให้การนอนหลับนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ครับดิฟได้นำ ซี บี ดี จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนะครับมาพัฒนาเป็นอาหารเสริม เพื่อช่วยดูแลทั้งการนอนแล้วก็การผ่อนคลาย หาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านขายยาชั้นนำกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศนะครับ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาความเครียดหรือว่าการนอนเนี่ย แอดไลน์มาปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับที่แอดไลน์ดิฟตังกุยนะครับหรือว่ากดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับวันนี้มาเจอกันวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มาคุยกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ โฟกัสไปที่ สอง ทีมครับ อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนี่คือสัปดาห์ชิงจ่าฝูงก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ใน พรีเมียร์ลีกนะครับตารางคะแนนถ้าเราเอามาดูเนี่ยนะครับ หลังจากผ่านสัปดาห์นี้ซึ่งจะเป็นเกมที่ เจ็ด ของฤดูกาลแล้วนะฮะนี่ผ่านมา หก เกมแล้วนะ หลังจากผ่านสัปดาห์นี้เนี่ยมีอยู่ สาม ทีมเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสที่จะเป็นจ่าฝูงนะครับก็คือลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้มี สิบห้า คะแนน อาร์เซนอลเวลานี้มี สิบสาม คะแนนแล้วก็คริสตัลพาเลสครับเวลานี้มี สิบสอง คะแนนพาเลสคือทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้นะครับเกมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้ แล้วก็เป็นทีมแรกที่ยัดเยียดความปราชัยให้ลิเวอร์พูลก็ต้องบอกแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสามทีมนี้เท่านั้นครับที่มีโอกาสเป็นจ่าฝูง ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ เตะสุดสัปดาห์นี้เสร็จนะครับคืนวันนี้หนึ่งคู่นะแล้วก็วันเสาร์สี่คู่วันอาทิตย์อีกห้าคู่เตะสุดสัปดาห์นี้เสร็จนะครับทุกทีมเตะเจ็ดนัด ก็จะ พักเบรกทีมชาตินักเตะแยกย้ายกันไปรับใช้ทีมชาตินะครับสองนัดแล้วก็กลับมาอีกทีนึงอีกสองสัปดาห์ข้างหน้ามาเตะเกมที่แปดนะครับว่ากันต่อนะ ส่วนอันดับสี่ ห้า หกตอนนี้สเปอร์สซันเดอร์แลนด์บอร์นมัธมีทีมละสิบเอ็ดคะแนนเพราะฉะนั้นไม่มีทีมไหนที่จะมีโอกาสขึ้นจ่าฝูงหลังจบเกมนี้นะครับมีแค่สามทีมนะครับแต่ว่าเราก็คงจะโฟกัส ไปที่สองทีมใหญ่นะในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับคริสตัลพาเลสจะมีโปรแกรมเจอกับ เอเวอร์ตันเอาจริงๆก็ถือว่ามีโอกาสแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยพาเลสจะเตะวันอาทิตย์นะครับไปเยือนเอเวอร์ตัน นะเวลาสองทุ่มส่วนอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยเตะวันเสาร์เตะวันพรุ่งนี้นะครับอาร์เซนอลจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตะก่อนตอนสามทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลานี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ต่างๆมันก็มีความพลิกผันนะอาร์เซนอลนี่ก็ชนะต่อเนื่องมาขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสะดุดในสองเกมล่าสุดมีการขยับที่น่าสนใจนะครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะหลายเจ้าในอังกฤษเขาก็ปรับอัตราต่อรองนะครับ อาร์เซนอลจากเต็งสองขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งหลังจากเกมที่เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะยิงช่วงทดเวลา แล้วลิเวอร์พูลก็หล่นจากเต็งหนึ่งมาเต็งสองนะครับหลังจากที่แพ้คริสตัลพาเลสในช่วงทดเวลาเช่นเดียวกันเขาก็ปรับตามสถานการณ์นะครับ ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลก็เคยแซงขึ้นเต็งหนึ่งในเกมที่สองของฤดูกาลนะครับที่ชนะลีดส์ยูไนเต็ด ห้าศูนย์ นะหลังจากที่ชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาชนะลีดส์ ห้าศูนย์ เนี่ยช่วงนั้นอาร์เซนอลก็เคยขึ้นเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็หล่นลงมาหลังจากที่ลิเวอร์พูลก็ชนะต่อเนื่องแล้วเนี่ยอาร์เซนอลกลับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่า สถานการณ์พวกนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนได้อีก เอ่อทางออปต้านะครับซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของสถิติต่างๆเนี่ยเขามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณอยู่ ออปต้าเนี่ยเขายังมองว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งนะเขายังให้โอกาสแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ อันดับหนึ่งเลย สี่สิบแปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสองคืออาร์เซนอลนี่แหละ สามสิบสี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะแตกต่างจากบริษัทรับพนันถูกกฎหมายต่างๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยออปต้าเขามองว่าโอกาสแชมป์มีแค่ สิบ สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ คริสตัลพาเลส สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชลซี หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หล่นไปหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีทีมไหนเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็มุมมองของออปต้าซึ่งมาดูเกมเนี้ยถามว่ามีโอกาสที่จบสัปดาห์ที่เจ็ดแล้วเนี่ย สถานการณ์ในตารางคะแนนจะปรับเปลี่ยนไหมจ่าฝูงจะเปลี่ยนมือไหม ก็ต้องบอกว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยเจอเวสต์แฮมเล่นในบ้าน ก็มีโอกาสสูงกว่าที่จะชนะขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ผลงานไม่ค่อยดีตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลแหละแต่ว่าที่ผ่านมาเอาตัวรอดได้แต่ว่าสองเกมล่าสุดเนี่ยถูกกระชากลงมานะครับเล่นไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ชนะด้วยนี่ถึงแพ้เลยเนี่ย ไปเยือนเชลซีซึ่งแม้ว่าเชลซีจะไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ว่า โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสะดุดก็มีนะครับแล้วก็สองคะแนนที่ตามหลังอยู่เนี่ย อาร์เซนอลมีโอกาสแซงลิเวอร์พูลโดยที่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องแพ้ก็ได้ลิเวอร์พูลเสมอ อาร์เซนอลก็แซงเป็นจ่าฝูงได้นะครับถ้าลิเวอร์พูลเสมอแล้วอาร์เซนอลชนะ อาร์เซนอลก็จะมีคะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับสิบหกแต้ม แล้วก็ประตูได้เสียจะดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลบวกอยู่เก้านะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบวกอยู่ห้าผลต่างประตูได้ส่วนคริสตัลพาเลสนะครับโอกาสเดียวที่พวกเขาจะขึ้นนำจ่าฝูงหลังจบ แมตช์เนี้ย ก็คือมันต้องเข้าเงื่อนไขสองข้อเลยคือลิเวอร์พูลต้องแพ้นะครับลิเวอร์พูลต้องแพ้แล้วอาร์เซนอลต้องไม่ชนะนะ แล้วตัวเองเนี่ยต้องชนะเอเวอร์ตัน ถ้าเป็นแบบนั้นคริสตัลพาเลซจะขึ้นนำจ่าฝูงหลังจากจบแมตช์นี้นะครับก็โอกาสก็จะยากนิดนึงนะอ่ะทีนี้มาดู รายละเอียด ลึกๆลงมาอีกนิดนึงอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลมีโอกาส มากน้อยแค่ไหนที่จ่าฝูงเนี่ย จะเปลี่ยนมือหลังจบ สัปดาห์ที่เจ็ดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยกำลังใจกำลังมาเต็มที่เลย ฟอร์มก็กำลังดีเกมล่าสุดก็ทุบเอาชนะโอลิมเปียกอสไปได้ ก่อนหน้านี้ในเกมลีกก็ชนะนิวคาสเซิลแซงชนะทดเวลายิงสองประตูเนี่ยท้ายเกมเพราะฉะนั้น มันช่วยสร้างความฮึกเหิมให้พวกเขาได้ที่สำคัญคือเกมรับครับ อาร์เซนอลเนี่ยเสียประตูยากมากนะ เก้านัดที่ลงสนามทุกรายการเนี่ยเสียประตูแค่สามเกมนะครับเก็บคลีนชีทไปหกนัด อันนี้เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆเลยความแข็งแกร่งที่มีผลนะในระยะยาว ชนะแมนเชสเตอร์เจ็ด หนึ่งศูนย์ ชนะลีดส์ ห้าศูนย์ ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ ชนะบินเบา สองศูนย์ ชนะพอร์ตเวล สองศูนย์ อันนี้ในคาราบาวครับแล้วก็เกมล่าสุดชนะโอลิมเปียกอส สองศูนย์ นะครับนี่คือพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากแล้วก็เกมรับของอาร์เซนอล เวลานี้เนี่ยเซนเตอร์โอเคคู่หลักกาเบรียลมาคาเยสกับวิลเลียมซาลิบาแต่ว่าคริสเตียนมอสเกล่าตัวใหม่นะเตะใหม่ตัวที่มาเป็นตัวสำรองเนี่ย เล่นดีนะครับเรียกว่าไม่แทบไม่มีติดขัดเลยในทุกเกมที่มีโอกาสได้ลงสนามนะฮะ ส่วนแบ็กสองข้างเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว ทางขวาก็ มียูเลียนทิมเบอร์กับ เบนไวท์ทางซ้ายก็มีริคาโดคาราฟิโอลี่กับไมล์ลุยส์เกลี่ก็แย่งตำแหน่งกันสนุก แล้วก็ ถ้าดูรายละเอียดในเกมเนี่ยเก้านัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเกมไหนที่อาร์เซนอลเล่นเป็นรองคู่ต่อสู้เลยนะครับ เอ่อโอเคดีบ้างไม่ดีบ้างหรือมีสะดุดบ้างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่มีเกมไหนที่แบบโดนกดโงหัวไม่ขึ้นหรือว่าโดนบุกแบบกระหน่ำตั้งตัวไม่ติดไม่มีเกมยังนิ่งอยู่ แม้กระทั่งเกมที่สะดุดของพวกเขานะเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลเกมที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เกมเจอแมนซิตี้ก็ครองบอลบุกเข้าใส่เพราะแมนซิตี้ก็ตั้งรับเกมเจอลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เป็นรองเลยเล่น สูสีเล่นระวังกันแล้วสุดท้ายก็ไปพลาดแค่ลูกฟรีคิกของโดมินิกโซโบสไลแล้วตอนนี้ในทีมก็ดูลงตัวเกือบหมดละแทบจะทุกตำแหน่งละ กองกลางก็ แน่น หลังแน่นอยู่แล้วตามผลงาน ตัวเจ็บทยอยหายเจ็บกลับมาโอเดกาดซาก้าพวกนี้นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่กาเบรียลเชซุสไคฮาแวส ที่เจ็บแล้วก็โอเคอาจจะมีโชคร้ายมีโนนี่มาดูเก้มีบาดเจ็บเพิ่มแต่ก็มีอยู่แค่นี้ปัญหาบาดเจ็บเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวสำรองทำผลงานด้วยกาเบรียลมาติเนลลี่เลนโดทอสซาสองคนนี้หลุดไปเป็นสำรองแต่ว่า ทุกครั้งที่มีโอกาสลงสนามกลายเป็นว่าเล่นใช้ได้เลยเล่นดียิงประตูได้ มีประตูที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเนี่ยทำได้นะครับตอนนี้อาร์เซนอลเหมือนกับรอจังหวะคลิก ของวิกเตอร์โยเคเลสแค่นั้นเองนะ ถ้า ลงตัวกับทีมมากกว่านี้เนี่ยก็ยิ่งอันตรายนี่เกมล่าสุดกับโอลิมเปียกอสโยเคเลสก็เล่นดีนะอาร์เซนอลกำลังมาดีมากนะครับขณะที่เวสต์แฮมเนี่ยมาเยือนเอมิเรตสเตเดียมเกมนี้ ก็จะไม่มีโทมัสซูเซก กองกลางคนสำคัญว่าติดโทษแบนนัดนัดสุดท้ายนะนัดที่สาม ก็ต้องใช้ทางมากัสซ่ายืนคู่กับมาตุสเฟอร์นันเดสก็พึ่งพาจาร์ลอตโบเว่นกับ ทางลูคัสปาเกต้านี่แหละที่จะเป็น ตัวทำที่อาจจะพอจะสร้างความแตกต่างได้บ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลต้องระวังก็คือ การเจอกับเวสต์แฮมในบ้านตัวเองเนี่ยแพ้คาบ้านมาสองฤดูกาลติดแล้วนะ สองซีซั่นก่อนเนี่ยแพ้ สองศูนย์ ฤดูกาลที่แล้วแพ้ ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นช่วงที่เหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยช่วงเข้าสู่ครึ่งซีซั่นหลังซึ่งความกดดันมัน มันเริ่มมากขึ้นจะวัดอาร์เซนอลเนี่ย บางทีต้องต้องไปดูช่วงครึ่งซีซั่นหลังอาร์เซนอลมักจะมักจะหลุดในช่วงนั้นนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยมันเป็นช่วงต้นซีซั่นเป็นช่วงที่ความกดดันมันยังไม่มากนัก ก็อาจจะแตกต่างออกไปนะนะครับกำลังฮึกเหิมด้วยผมก็มองว่าอาร์เซนอลไม่น่าพลาดหรอกเพราะนั้นอาร์เซนอลเตะก่อน แล้วมีโอกาสสูงนะในมุมมองของผมนะที่จะเก็บชัยชนะเพราะนั้นอาร์เซนอลถ้าชนะก็จะขึ้นนำจ่าฝูง ลิเวอร์พูลจะลงสนาม หลังจากนั้นนะครับเจอเชลซีเนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่ลิเวอร์พูลจะลงสนามโดยที่ตัวเองเนี่ยหล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงมาแล้ว ทีนี้ ลิเวอร์พูลไปเยือนเชลซีอ่ะ ถือว่าสู้กันได้คือคู่นี้จริงๆแล้วเจอกันเนี่ยมันออกเบียดตลอดไม่มีชนะขาดกัน แบบยิงกันชนะขาดลอยเนี่ยไม่ค่อยมี เอ่อแล้วช่วงหลังๆก็ อึดอัด นะครับเกมมันชิงชิงเหลี่ยมกันทีนี้เชลซีเนี่ยได้เล่นในบ้านเกมล่าสุดเขาก็ชนะเบนฟิก้ามาในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโอเคมีปัญหาตัวผู้เล่นนะโคพาเมอร์เจ็บ เอ่อเลียมดีแลบนี่เจ็บอยู่แล้ว แล้วก็เกมรับเนี่ยโตซินอาดาราบิโอโยเวสลีย์โฟฟาน่าลีไวโควิลบูโนบาเดชิลพวกเนี้ยก็มีปัญหาบาดเจ็บเกมเนี้ย ยังมีติดโทษแบนไปอีกเทวอชาโลบานะครับเพราะนั้นเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยกองหลังของเชลซีเนี่ย มันมีปัญหาต้องปรับอยู่ตลอดเลย แล้วเกมนี้ก็คาดว่านะ คู่เซนเตอร์ก็เป็นยอเรลฮาโต้กับจอชอาเชียมปงเนี่ยปรับเปลี่ยนหมุนตลอด ไม่ลงตัวนะครับ โอเคผู้รักษาประตูก็อาจจะยังเป็นโรเบิร์ตซานเชสนั่นแหละแต่ว่ามันก็มองเห็นถึงความ ไม่มั่นคงเท่าไหร่ส่วนแบ็คเนี่ยตอนนี้ขวาซ้ายเนี่ยยืนพื้นละมาร์กูกูเรย่าแล้วก็ลีสเจมส์นะครับแต่ว่าตั้งแต่แดนกลางขึ้นไปเนี่ยเชลซีก็มีความแข็งแกร่ง นะมีเอนโซเฟร์นันเดสมีมอยเซสไกเซโดนะครับแล้วก็มีเอสเตวาลมีเปโดเนโตแล้วก็ชูอาเปโดอาจจะต้องรอเช็คนิดนึงเรื่องของความฟิตพร้อมนะครับอีกคนนึงก็จะเป็นอังเดซานโตสนะซึ่งจะเล่นกองกลางแต่ว่ามันปรับได้เกมนี้อาจจะต้องการความแน่นอนอาจจะใช้เอนโซเฟร์นันเดสยืนคู่กับ เอ่อมอยเซสไกเซโดก็ได้นะก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาเจ็ดเกมติดในทุกรายการก่อนที่จะมาแพ้ในสองนัดล่าสุด แพ้คริสตัลพาเลซแพ้กาลาตาสลาย แล้วสองเกมนี้ที่แพ้เนี่ยมันก็เหมือนกับ เอ่อ เกมที่เราทุกคนก็ได้เห็นว่า สุดท้ายมันก็โดนแจ็คพอตจนได้นะครับที่ผ่านมาเจ็ดเกมเนี่ยคือเอาตัวรอดได้เล่นไม่ได้ว่าดีทุกเกมบางเกมนี่กระเสือกกระสนด้วยแต่ก็ชนะเอาตัวรอดมาได้ชนะชนะชนะจนมาสองเกมติดนี่แหละแล้วเกมล่าสุดกับกาลาตาสลายหนักตรงหนักกว่านั้นอีกตรงที่ว่าเกมรุกทำประตูไม่ได้เป็นเกมแรกและเกมเดียวในเวลาเนี้ยที่ลิเวอร์พูลยิงประตูไม่ได้ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีแล้วเกมรับครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยเก็บคลีนชีทมาได้หกจากเก้าเกมนะครับรวมทุกรายการลิเวอร์พูลเนี่ยคลีนชีทหรือว่าไม่เสียประตูแค่สองนัด ก็คือเกมที่ชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ เกมที่ชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยชนะสองเกมติดนั่นแหละไม่เสียประตูแล้วก็หลังจากนั้นอีกห้าเกมทุกรายการเสียประตูทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างที่มองเห็นได้ ในช่วงเก้านัดแรกระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะ ยังมีความไม่ลงตัวเหมือนเหมือนกันแต่ว่าอาร์เซนอลณเวลานี้เหมือนรอจังหวะคลิกของแค่วิกตอร์เยเคเลสขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีอยู่หลายจุดเกมรับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ตัวผู้เล่นใหม่อย่างโฟลินเวียสแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยยังต้องมีการปรับให้ลงตัวให้มีความไหลลื่นราบรื่นการเล่นมันยังสะดุดมีติดขัดนะครับ แล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแท็กติกต่างๆอันนี้มันก็มองได้สองมุมมันก็มองมุมนึงก็มองได้ว่าลิเวอร์พูลมีความหลากหลายผู้เล่นอย่างเชลมี่ฟริมปงเล่นแบ็คขวาก็ได้เล่นตัวบนก็ได้ นะหรือว่าหลายๆคนเนี่ยปรับเล่นได้หลายตำแหน่งเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยในแดนบนสี่ตำแหน่งหน้าขวาหน้าซ้าย เพลย์เมเกอร์หรือว่าหน้าเป้าก็เล่นได้หมดเพียงแต่เพียงแต่ในระหว่างเกมเนี่ยเราจะเห็นว่า อาร์เนอร์สล็อต หลายๆเกมเนี่ยต้องมีการปรับแท็กติกโยกคนนู้นคนนี้ หลายครั้งซึ่งมันก็อาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งว่าแสดงให้เห็นถึง ความไม่ลงตัวบางอย่าง บางเกมโดมินิกโซโบสไลก็ต้องเล่นจากกองกลางไปเล่นแบ็คขวาขยับมาเป็นกองกลางอีกครั้งขึ้นไปเป็นตัวรุกอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเริ่มต้นที่แบ็คขวาเล่นไปเล่นมาก็ต้องขยับขึ้นไปเล่นกองกลาง คือมันยังดู มันยังดูแบบมีจุดที่ ไม่ลงตัวนะครับ ทีนี้ในเรื่องของความพร้อมของเกมนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลก็ดูจะพร้อมกว่าเชลซีในแง่ของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะเพราะว่าเชลซีบาดเจ็บเยอะ แต่ว่าการเจ็บของอลิซงเบเกอร์ในเกมล่าสุดกับกาลาตาสลายรวมไปถึงอูโกเอกิติเก้เนี่ย ตรงเนี้ยก็น่าคิดนะครับอลิซงเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นะก็คงต้องใช้ ทางจอร์จี้มามาดัชวิลลี่เฝ้าเสาแทนส่วนอูโกเอกิติเก้เนี่ยก็มีข่าวในสัญญาณที่ดีนะว่าเขาอาจจะได้ลงลงเล่นอาจจะฟิตทันในเกมนี้แต่ว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าสภาพร่างกายไม่เต็มที่เนี่ยอาร์เนอ สล็อตอาจจะไม่เสี่ยงส่งเอกิติเก้ลงสนามก็ได้เพราะยังมีอเล็กซานเดอร์อิซักอยู่ เฟเดริโกเคียซ่าก็น่าจะพร้อมลงเล่นแต่เนี้ยตัวผู้เล่นที่ลงสนามเนี่ย ทางลิเวอร์พูลก็จัดได้หลายสูตรนะครับก็อยู่ที่ว่าอาร์เนอ สล็อตจะจะเลือกเล่นแบบไหนโคนาเต้กับฟันไดน่าจะเล่นเป็นคู่คู่เซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาจะใช้ใครใช้แบดลี่หรือใช้ฟริมปง แบ็กซ้ายจะใช้เคอร์เคสหรือว่าแอนดี้โรเบอร์สันเพราะใช้เคอร์เคสต่อเนื่องมาตลอด คู่กลางจะเป็นกราเฟนแบกคู่กับใครโซโบสไลหรือแม็กอลิสเตอร์ หรือจะคู่กับแม็กอลิสเตอร์แล้วใช้โซโบสไลขึ้นไปเล่นเบอร์สิบ ถ้าเล่นเบอร์สิบโฟเรนเวสจะอยู่ตรงไหนโดน drop ไหมหรือว่าขยับมาอยู่ด้านซ้ายด้านซ้ายต้องไปแย่งกับกักโป หรือจะหลุดทั้งคู่แล้วใช้เอกิติเก้เล่นซ้ายหน้าเป้าใช้อิซักมันปรับได้หลายแบบนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความเสี่ยง ที่จะไม่ชนะไหมก็ต้องบอกว่ามีนะครับแล้วก็ถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยชนะเสมอแพ้เนี่ยอ่ะ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะไม่ชนะมันออกได้สองหน้าคือเสมอกับแพ้ถูกไหมฮะตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้แล้วถ้ามันออกหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ย แล้วอาร์เซนอลชนะได้จ่าฝูงเปลี่ยนมือทันทีนะครับแล้วก็ จะข้ามเกมทีมชาติไปโดยที่อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงแต่ถามว่าจ่าฝูง ในเวลานี้เนี่ย มันสำคัญยิ่งยวดไหมไม่ใช่ จ่าฝูงที่สำคัญที่สุดคือจ่าฝูงหลังจบเกมนัดที่สามสิบแปดนะครับ บางฤดูกาลนำนำมาตลอดจนถึงนัด ที่สามสิบเจ็ดเนี่ยเข้าสู่เกมสุดท้ายยังนำจ่าฝูงอยู่มันหล่นจ่าฝูงนัดสุดท้าย ก็ไม่ได้แชมป์เพราะฉะนั้น ถามว่าตำแหน่งจ่าฝูงสำคัญ สุดๆเลยไหม มันสำคัญแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ หล่นจากจ่าฝูงโลกแตกไหมก็ไม่ใช่โลกแตกนะครับไม่ใช่โลกจะสลายไปยังมีโอกาสแก้ตัวเหลืออีก หลายเกมในฤดูกาลนี้อยู่ที่ว่าใครปรับจูนได้ลงตัวกว่า แล้วก็ไม่ได้มีแค่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับอย่าลืมว่ามีทีมอื่นๆด้วย ถ้าเขาปรับจูนได้เร็วแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบนี้ก็น่ากลัวแต่ว่าโอเคนะเวลานี้เราโฟกัสที่สองทีมนี้ ที่มีโอกาสเป็นจ่าฝูง นะผมคิดว่าคงเป็นที่สองทีมนี้แหละหลังจบสัปดาห์นี้ที่เป็นจ่าฝูงคริสตัลพาเลซน่าจะโอกาสน้อยที่จะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะเพราะมันต้องเข้าเงื่อนไขหลายอย่างนะครับอ่ะโอเคแฟนลิเวอร์พูลแฟนอาร์เซนอลก็ลุ้นกัน นะสำหรับเกมในสุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมทีมชาติในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเข้มข้นด้วยนะเดี๋ยวเราคงได้มีเวลาได้พูดถึงกันนะครับโอเควันนี้ มาคุยกันเท่านี้นะครับ ชิงจ่าฝูงก่อนพักทีมชาติ อาร์เซนอลแซงลิเวอร์พูลขึ้นเต็งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ